รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดนครนายก คลิปกล้องวงจรปิดเตือนภัยมีคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์สิ่งของเงินทอง ในแผงขายสินค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนายพิเชษฐ์มาจรูนอายุ 52 ปี อาชีพขายหัวหอมกระเทียม และเครื่องครัวสำหรับทำอาหาร ได้นำคลิปจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้ที่ร้านค้าของตนเองนำมามอบให้กับผู้สื่อข่าว ได้ลงข่าวเตือนภัยว่าขณะนี้ได้เริ่มมีคนร้ายได้เข้ามาลักทรัพย์แถวแผงขายสินค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก อีกแล้ว ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่ไปที่ร้านขายหอมกระเทียมพบนายพิเชษฐ์มาจรูน เจ้าของร้านได้เปิดคลิปวงจรปิด ให้ผู้สื่อข่าวดูขณะที่คนร้ายเข้ามาลักทรัพย์ และพาชี้จุดที่คนร้ายมุดผ้าคลุมเข้าไปลักกระป๋องตังเหรียญมีเงินไว้ทอนลูกค้าประมาณ 500 บาท และเป็นเงินแบงก์อีกกว่า 500 บาท รวมเป็นเงินกว่า 1,000 บาท จึงได้นำคลิปมาลงเตือนภัย เพื่อให้พ่อค้าแม่ค้าได้ระวังไว้ อาจจะโดนเหมือนตนก็เป็นได้ เพราะจะนำคลิปเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายก เพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
การให้ฟังหน่อยครับ คนร้ายมากี่โมงฮะ
คนร้ายมาประมาณ2 ทุ่มกว่าๆครับ
ครับ
คนร้ายใส่เสื้อสีแดง ได้เงินทอนไปประมาณ500กว่าบาทครับ แล้วก็มีเศษตังในกระป๋องอีกประมาณสัก500กว่าๆนี่แหละครับ ประมาณนี้
รวมเป็นพัน
ครับรวมประมาณพันกว่าๆครับเศษตังเศษเหรียญ รื้อไปประมาณ มันรื้อของไปประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆนี่แหละครับ คนรถยังวิ่งอยู่เลย ยังไม่มืดเลย ยังไม่มืดดีเลย
ครับเขามาเปิดไอ้นี่ดูเหรอรื้อของเหรอ
เขามาเปิดรื้อของเลย เปิดรื้อของเลยครับ